พาแวะเบิ่งกระท่อมคนโสดครับ เฮ็ดหยังโง่พี่ตาล ไอ้ปลูกหยังอันนี้ เนี่ย พาเบิ่งกระท่อมคนโสดครับ
โอ้ เป็นหยังวะนี่
นี่เดี๋ยวแล่นมาตัว
นี่มันเขียวๆ ขึ้นมา
โอ้ย ลงเขาบ่ขึ้นเฮือนเนี่ย
ขึ้นหนองมันหนาว
เออ
แม่นบ่เนาะ มันเย็นบ่เนาะ
บ่ขึ้นเฮือน
เย็นทุกโพด
นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเด้ เพิ่นน่ะ รอบเถียงนา
กำลังสิขยายฮั้ว
ขยายฮั้วอีก โอ้ มีครบทุกอย่างเลยครับ นี่แหละครับ ที่พ่อว่าหลวงเพิ่นสอนไว้กันนี่แหละครับ เศรษฐกิจพอเพียง มีครบทุกอย่างเลยนี่ ใบบักกูด ครับ ผู้ดูแลตอนเช้า เออ นี่อันหนึ่งเด้อนี่ ตะไคร้เด้อครับนี่ ตะไคร้นี่ เพิ่นว่าอั่น คันเมาแห้งมานี่ แห้งมาเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ นี่ครับ ยาเด้ครับนี่ ยาตะไคร้เป็นยาเด้ครับนี่ ผมเพิ่งฮู้มาว่า ผู้ใดเมาครับ เมาแห้งนี่ นี่ครับ เอามาหยำไหมครับ เอามาหยำเลย เนี่ย หยำเนี่ย หยำแล้วเคี้ยวนี่ครับ ส่วงเลยพะนะเพิ่นว่า ตะไคร้ ผมเพิ่งฮู้คือกันนี่ ลองเบิ่งเลยครับ ลองเบิ่งเลยนี่ เอาหัวตะไคร้ขึ้นมาหยำเบิ่งครับ ส่วงเลย พวกใดเมาเหล้าค้างครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ อันนี้ผมก็ไปศึกษามาคือกัน แต่ว่าแม่นอีหลี เห็นแล้ว ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ครับ มีแต่ยา นี่ อันนี้นี่ อันนี้ยังนี่ นี่ขิงมันนี่ นี่ก็มีอ้อยดำครับ โอ้มีแต่สมุนไพรเว้ย คือ ครบเลยครับทุกอย่าง รักษายังเนี่ยตาไอ้ดำ
ใช้ยาพวกบำรุงกำลังบำรุงนั่นน่ะใช้ยา
เอาต้มนี่บ่
ต้มเป็นต้ม ใส่กับ
อ้อยดำ
พวกไอ้ ยาสมุนไพรหากไม้คือกันน่ะ
เสียดเอียงสั่นคือสร้างหุ่นหรือเอาเฟี้ยงไปไว้
เรื่องนั้นที่ปลูกต้นไม้ เพียงปรับปรุงดินได้ ปรุงดินก่อนเริ่มแรก
นี่แหละครับที่ผมบอกว่าเศรษฐกิจพ่อหลวงครับ เศรษฐกิจพอเพียง เฮ็ดหยังก็ได้กินเมื่อละบ้านเฮา ไม่คิดอย่างไร อยู่บ้านเฮานี่มอๆแม่ๆหาเฮ็ดปลูก
ปลูกไม้นะคุณตำแยอินเดียแล้วข้างหน้า
อันใด
ตำแยอินเดีย
โอ้นั่นน่ะ
พุ่นข้างนอก
อยู่พุ่นบ่อ่ะ
ปลูกไม้นั่นคือตำแยอินเดียบ่ตำแยบ้านเฮา แต่ว่าคล้ายๆคือแต่มันบ่คัน
เป็นยากันบ่
ยาสมุนไพรบำรุงคือกัน นั่นน่ะกำลังปลูกไม้
นี่ครับ
เป็นสมุนไพร จากอินเดีย ตำแยอินเดีย แต่ว่า
เอาพันธุ์มาใส่ดิ
พันธุ์พวกไอ้ ปลัดอบตเข้ามาปลัดสจเข้ามาให้ พันธุ์สายพันธุ์เอาให้ปลูกพุ่นละ
ผมจะพาไปเบิ่งที่นี่
ปลูกไหม
ตำแง่อินเดียพะนะ โอ้ครบทุกอย่างเลยครับสวนนี้
ยาโดบยาโดบยาโดบ
ครบทุกอย่างเลยครับ
ตายขึ้นครับตำแยหวานเฮา
บ่ได้เขามาเบิ่ง โดนแล้ว เป็นกระท่อมคนโสดครับ ครบทุกอย่างเลยอันนี้ต้นหยังบุนี่ นี่ก็ยาด้วยครับนี่ โอ้ครบทุกอย่างเลย ผักซี่กำลังปลูกครับคุณ นะไปพาไปเบิ่งตำแง่อินเดียกันนะยาโดบ นี่ โอ้ สวนเลยที่นี่ครับ นี่ครับตำแง่อินเดียกันนะ กำลังงามเลย นี่ครับ เป็นยาโดบนะครับ ใบมันคือเป็นมันวะ ใบเรามือมันวะ โอ้เป็นดี โอ้ ดี ข้างนอกก็ครบเลยครับ อยู่รอบเลยครับ มันบ่ได้อยู่ไกลเด้ อยู่แถวๆ รอบบ้านกระท่อมเพิ่น แต่เพิ่นก็เฮ็ดเศรษฐกิจไว้ ปลูกไว้อยู่นา มีครบทุกอย่างเลยครับ ผมก็บ่ได้ย่างเข้ามาเบิ่งจักเทื่อ เพิ่นปลูกพวกยาสมุนไพรไว้หลายตัวนี่ อันนี้ต้นอิหยังนั่นนี่ อันนี้ต้นอิหยังไงนี่แม่ เนี่ย โอ้ ปลูกแต่ยาโดบเว้ย พระยันท่านี่ ต้นบ่เคยเห็นกะนี่ไหม บ่เคยเห็นอีหลีต้นนี่ เจ้า โอ้ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับ ได้คลิปดีๆ ให้มาเบิ่งกันอีกแล้ว ตื่นเช้ามาก็ได้คลิปดีๆ มาให้เบิ่งครับ มาเบิ่งสวนสมุนไพรครับ ย่างมาเบิ่งพ้อเลยวะ มีฮอดตำแยอินเดีย โอ้ เป็นยานี่บ่ค่อยปลูกครับ แถวบ้านเฮา เป็นยาโดป มีอีกหลายโตหลายอย่างอยู่ ผมอธิบายบ่ครบ เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวสิพาเขามาเบิ่งสวนเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ เป็นตาหลายอยู่ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีก เดี๋ยวมื้อนี้เข้าบ้านกัน